คำพระศาสดาจะเชื่อมกัน เอ๊ะเอาเราอ่านพระสูตรนี้ธรรมอันเกษมจากโยคะคืออะไร อ่านไปเรื่อยๆ ถ้าอยากรู้อ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอ อ๋อ พระสูตรนี้บอก ธรรมอันเกษมจากโยคะ คืออมตะธรรม ประตูนครแห่งความไม่ตายนั่นเอง <coughs> ซึ่งจะไปเชื่อมกับพระสูตรที่ตรัสบอกชื่อของโสดาบัน ชื่อของโสดาบันชื่อหนึ่งคือยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะ ดังนั้นโสดาบันเป็นผู้ยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะ ทางออกเข้าสู่ความไม่ตาย เราขณะนี้กำลังยืนอยู่บนสภาวะแห่งความตาย เกิดแก่ตาย หลุดประตูนี้ไปแล้ว ก้าวเข้าสู่อมตะคือความไม่ตาย และสภาวะนี้ก็เป็นสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว แต่พวกเราไม่รู้คือมีอวิชชา คือความไม่รู้ว่าขันธ์ห้านั้นไม่ใช่ตัวเราของเรา เราเพลินเราพอใจกับขันธ์ห้า ละความเพลินละความพอใจในขันธ์ห้าได้เมื่อไหร่ คือหลุดพ้น ไม่ต้องตายต่อไป การไม่ตายไม่ได้ขาดศูนย์ ความคิดว่าขาดศูนย์ผิดอีกนะ พระองค์จึงบอกมีการดำรงอยู่ เป็นความคงที่เป็นสภาวะที่ไม่ตาย เป็นสภาวะหนึ่งที่มีสามคุณสมบัติคือ เกิดไม่ปรากฏ